กับ TenZa TV นะครับวันนี้ก็ เกมบ้าจักรยานเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ครับเหมือนเดิมเลย วันนี้ก็จะผ่านให้ดูนะครับ อันนี้เกิน part สี่เลยนะครับ โอ้ยแหลกด่านสามนี้ยากมากเลยนะครับ เราแป๊บให้เครื่องหายแหลกก่อนนะครับ โอเคหายแหลกแล้วไปครับ เฮ้ย ตายอย่างงดงามครับโอเคอีกรอบนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังแต่งการ์ตูนอยู่แล้วก็ อยากมาอัดคลิปเกมบ้างนะครับไม่มีอะไรทำแต่งการ์ตูนอย่างเดียวก็น่าเบื่อก็เลยมาทำครับ ผมทำเรื่องทำไมจึงรวยครับ ฉลาดคิดมากใช่ไหมครับทำไมจึงรวย โอ้ฟันหักเอาคอหักแต่ยังไม่ลงพื้นเลย น่าสงสารนะครับคน คนบางคนก็ต้องเจอเรื่องทุกข์อะไรบ้างนะครับ เป็นตามธรรมชาติของคนเราลูกผู้ชายนะไม่ว่าจะเจออะไรสักเท่าไหร่ก็ไม่มีวันถอยนะครับ เพราะผมเป็นผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิง อ้าอย่างนี้นะครับ วันนี้เขาเรียกผู้หญิงอ้อล้ออ้อยติ่งไม่ผมล้อเล่น แล้วผมมาพูดเรื่องเพศทำไมเนี่ย นี่นี่กระโดดนี่แหละเอ้ย อะไรขึ้นมาก่อนนี่กระโดดรับมา ผมเคยเล่นนะครับเล่นยังไงไม่รู้เหลือจักรยานเหลือล้อเดียวยังขับได้อะครับ ผมจะกระโดดข้ามฟากโดยไม่ต้องไต่ไอ้พวกนี้เลยนะครับ ขอให้น้องทรง คงต้องเกาะครับแต่ไม่เกาะก็ได้นะครับถ้าเล่นจนชินแล้วเฮ้ย นี่ โอ้ยแพ้แล้วนะครับ อะไรกันโอ้ เดี๋ยวผมข้ามนะครับ โอเคครับก็มาได้แล้วไป เฮ้ย นี่เนี่ยนี่ไต่กำแพงฮัตโตเล่ <laughs> ก็ไม่ดีเท่าไหร่จะทำคลิปหน้าการ์ตูนให้นะครับ เป็นคลิปที่เป็นคลิปผมแต่งการ์ตูนนะครับ ผมจะทำให้ทุกคนได้ดูแบบสนุกสนานเลยนะครับ ผมให้ดูห้องทำงานด้วย จะไม่อยากให้ดูเท่าไหร่ก็เหอะ แต่ก็ให้ดูก็ได้นะครับผมไม่แคร์ นี่ครับไม่ต้องก่ออะไรเลย นี่ครับเหลือล้อเดียวแล้วครับ นี่ ตายจนได้ อุตส่าห์พยายามเกาะกำแพงนะครับ โอ้โห ไม่ไม่ ไม่ทันโอ้โห เราแป๊บนะ กีก็มาได้แล้ว ผมเล่นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะทำนานๆอยากทำให้นานๆแต่เสีย เอส ดี card เต็มแล้วทำคลิปไม่จบแล้วเดี๋ยวคนเบื่อ อันนี้มาใกล้เกินผมแถมให้อีกรอบนึงอ่ะ ถ้าอยากให้ทำรายการสิบอันดับอะไรก็คอมเมนต์ได้ล่างคลิปได้นะ เพราะผมทำได้ทุกอย่าง นะมึงนะ เฮ้ย ใกล้เกินอีกแล้วขอให้ไป นานสามก็ก่อนนะครับผมถึงจะเป็นรอบสุดท้าย ขอให้เป็นแบบเนี้ย อันที่สามนะครับจะยอม เฮ้ยเย่แล้ว ไม่ทันแล้วแหละ ก็แค่นี้ก็พอนะครับ ไงวันนี้ก็ ผมก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามแล้วกดอะไรก็ได้นะครับ ไม่ไม่แคร์